สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ Siva รถบ้านมือ2นะครับ วันนี้มี Toyota ม้ากระโดดนะครับ หรือชาวบ้านที่เรียกมาย่องนะครับผม คันนี้เครื่องยนต์ 2.2 ดีเซลนะครับ เครื่องเดิมเลยนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนเครื่องนะครับ รถสวยนะครับ ไม่มีผุไม่มีดามนะครับ สีสันภายนอกก็ตามสภาพนะครับ คันนี้นะครับเปิดราคาเพียง 38,000 บาทนะครับ 38,000 บาทนะครับ รถขับได้นะครับ มีแอร์แต่ไม่เย็นนะครับ ไฟอุปกรณ์ต่างๆ ใช้ได้หมดนะครับ รถสวยนะครับคันนี้เข้ามาดูได้นะครับ 38,000 บาทนะครับ 0980461569 เครื่องนิ่งๆเลยครับ รถขับดีมากใช้งานทุกวัน เข้าไร่เข้าสวนได้สบายนะครับ ดูรถได้ที่อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับ คันนี้ไม่มีบริการส่งนะครับ ลูกค้าต้องมาดูรถเอง นะครับ เล่มเอกสารมีให้นะครับ เจ้าของเดิมเสียชีวิตโอนไม่ได้นะครับ รถถูกต้องตามกฎหมายเข้ามาดูรถได้นะครับ ขอบคุณมากครับ